หลังจากติดตั้งเสร็จเดี๋ยวมาทดลองกับรีโมท ปรับ 8 มีโหมดกระพริบ 3 5 auto โอเค มาดูสินค้ารีวิวจากกล่อง TikTok ในตะกร้า TikTok นะครับ ไฟโซล่าเซลล์2แถม1อยู่ในตะกร้านะครับ เดี๋ยวปักตะกร้าให้ อุปกรณ์มีอะไรบ้าง เดี๋ยวมารีวิวไฟ แผ่นโซล่าเซลล์นะครับ นี่ตัวไฟ ขนาด 50,000 วัตต์นะตัวนี้ 50,000 วัตต์ ขนาดกลางนะขนาดไม่ใหญ่มากพอดีแล้วก็นี่เป็นชุด ไฟเก็บบรรจุโซลาร์เซลล์ <coughs> สาย ขา รีโมท แล้วก็ ถ่านสกรูพร้อม ราคา 500 กว่าบาทนะ2 1แถม 1อยู่ในกล่องเดี๋ยวผมปักตะกร้าให้นะครับ ด้านล่าง อุปกรณ์ โซลาร์เซลล์ เดี๋ยวรีวิวให้เดี๋ยวลงในตะกร้านะครับปักตะกร้าให้1แถม1นะ2ตัว500 กว่าบาทนะครับ นี่แผ่น โซลาร์เซลล์ รีโมท เดี๋ยวทำการติดตั้งนะพอติดตั้งเสร็จเดี๋ยวจะ เอาให้ดู ติดตั้งเสร็จมันจะมีน็อตตรงนี้นะครับใส่ตรงนี้เป็นเบอร์ 10ไขเข้าไปเดี๋ยวผมติดตั้งเสร็จก่อนนะ มาติดตั้งส่วน ไฟนะฮะ ไฟ กับ แผงไฟโซล่า ให้เพื่อนๆมาใส่เนี่ย มันจะมีหัวเข้ามาอย่างเงี้ยก็ขันเนี่ย ขันมันเข้ากันนะ เข้าต่อครับ มันจะมีไฟแสดงสถานะหน้า จอนี่นะเป็นไฟเป็นสีนะฮะ เดี๋ยวมาลองดูว่า สว่างไหมผมจะลองเปิด มันมีรีโมทให้นะ เปิดนะครับ นี่ ก็สว่างอยู่นะ อย่าลืมเข้าไปสั่งนะครับในตะกร้า จะปักให้รีวิวให้แล้วนะครับ นี่รีวิวในบ้านนะครับรีวิวในบ้าน เนี่ย นี่คือไฟแผงโซล่าเซลล์นะครับพอเราติดตั้งปุ๊บ ถ้าไฟดับนะครับ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับความสว่าง